สวัสดีครับได้เวลายิ้มมุมปากกับช่วงแก๊กแก๊กกันแล้วนะครับแก๊กแรกวันนี้ครับจะพาไปดูลีลาการจับปืนของนายอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย ทุกท่วงท่าต้องบอกว่าเท่สมกับที่เคยเป็นชายชาติทหารเก่าครับ
ตรวจสอบดูความเรียบร้อยในการปรับปรุงอุทยานเทิดพระเกียรติบ้านหมากแข้ง อนุสรณ์สถานจารึกความกล้าหาญของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินมาทรงบัญชาการสู้รบกับพรรคคอมมิวนิสต์ที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยเมื่อปี 2519 งานเนี้ยนายประยูร อรัญรุตนายอำเภอด่านซ้ายยังได้โชว์ลวดลายเล็งปืนในจุดที่มีการซุ่มยิง นี่ขนาดปืนปลอมยังจริงจังขนาดเนี้ยว่ากันว่านายอำเภอเคยเป็นทหารเก่าถ้าถือปืนจึงไม่ธรรมดา อ่ะฮะแต่ละท่าอย่างกับเจ้าพ่อมาเฟียมาเอง เห็นนายอำเภอถนัดยิงขนาดเนี้ยคงไม่มีคนไม่ดีหน้าไหนกล้ายุ่งกับท่านแน่นอนนะฮะ นี่